พรามโดนใบแดง โอเค มีแต่คนสนใจ เรอัลมาดริด โอ้ทั้งทั้งสเปอร์แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับในส่วนของการ์นาโช โตเนโบก็มีสเปอร์สนใจ โอเคเราไปกันเลยนะ ไปกันเลยนะครับยาวๆ อยากให้จบฤดูกาลเร็วๆ น่าจะอีกสอง อี พี นะครับ อี พี นี้ อี พี หน้าแล้วก็ น่าจะนัด ท้ายๆน่าจะเป็นอีกหนึ่ง อี พี รวมก็น่าจะประมาณสอง อี พี นะครับก็จบฤดูกาล เลสเตอร์ทำเกมขึ้นมา เวตกาด โอ้โหดาก้า มาอยู่ตัดมาได้ แมนอยู่ของบอลน้อยแฮะ แมนยู ของบอลเจาะ เลสเตอร์บ้างครับพิมปงลากมาอุ้ยพิมปงเจ็บ อืมเจ็บเองด้วยโอ้เจ็บเลย โอ้งานงอกเลยอย่างนี้ โอ้ยเพิ่งนาทีที่สองเจ็บแล้ว โอ้ไม่มีโอกาสยิงกันเลยเนี่ย โอ้สุดยอด ไม่มีโอกาสยิงกันจริงๆอ่ะเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ ยี่สิบห้าทีละอ่าลูกทุ่มของเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ทำเกมเข้ามา อยู่แต่บันได้ไมโน ดาวิด บูโน่ เอ่อดาวิด บูโน่ เปิดให้โอ้ย เวียด อ๋อลืมเปลี่ยนซูเล่ ไมโน ไมโนอ่าเข้าท่าโหเล่หายไปเลย ทาเป็นคนยิงไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับอ่าเป็นฟรีคิกของเลสเตอร์เปิดมา อ่าเวตกาดมงข้ามคาน อ่ามันอยู่แต่บันได้มุสลามุสลาลากมาเอง ดาวิดโอ้ย เปิดแรงไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเกมนี้เป็นอะไรกันเนี่ย มันอยู่ลูกทุ่ม คาราโชเปิด มุสลาโอ้โหไม่ตรงกรอบ ฟรีคิกแมนยูนะครับ เข้ามือ เพอ เพอร์มันเส้น ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เลเซอร์บุกเข้ามาอ้าวบูโน่ตัดบอลได้ โอกาสยิงน้อยกันมากเลยนะครับ มียืนคนตำแหน่ง ว่าเปกาโน่เป็นไรวะ ถากเล่นไม่ออก เลเตอร์ทำเกมขึ้นมา เปิดแสลบเป็นลูกเตะมุมของเลสเตอร์นะครับ นี่ เลสเตอร์มาดีฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว โอ้โหจนได้แล้ว เวสกาด ยิงให้เลสเตอร์นำแมนยูหนึ่งศูนย์นะครับ อืมเวสกาดสูงอยู่ด้วยนะครับ แมนยูบุกเข้ามาดาวิดอืมโดนสกัดออกข้างครับเป็นลูกทุ่มแมนยู เวียด โอ้เวียดยังได้อยู่ แมนยูหาช่องทา คาราโช บูโน่ โมลามาเปิด อืม จุดโทษไหม ไม่น่ารอด อืมจุดโทษนะครับ ก่อน ก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะครับโอซิมเฮมยิงเรียบร้อย อ่าแมนยู ตีเสมอได้เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ โอซิมเฮมยิงไปสี่สิบสองประตูแล้วครับในฤดูกาลนี้ อ่าโอ้โห เสียงดังขึ้นมาเลยนะครับ เหลือเวลาอีก หนึ่งนาทีครึ่งนะครับของช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก ยังเป็นเลสเตอร์ทำเกมขึ้นมา เปิดกลับมาก็สกัดออกหลังนะครับที่ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ เลสเตอร์ทำเกมขึ้นมาเวเดกาด โอเคน่าจะเป็น action สุดท้ายนะครับของครึ่งแรก อยู่ที่ว่า จะเป็นฝั่งใครนะครับ เลสเตอร์ทำเกมขึ้นมา อ่าอยู่แต่บอลได้อ้าว จ่ายไม่ดีไมโน โอ้โห super save โคเบลครับ ไมโนเล่นอะไรวะเนี่ย เลสเตอร์เปิดเดโมมา ยังเก็บบอลได้โอ้โห ดักขังช่วยไว้นะครับ หมดครึ่งแรกเสมอกันไปหนึ่งหนึ่ง อืม ยังไงดีเนี่ย การโชว์ไปเล่นนี่นะ ขวาซูเล่ มูเซล่าจริงๆยังเล่นได้อยู่นะ บูโน่ สลับกับเวียดนะ ทำเกมบุกเลย โอเคไปกันต่อนะครับ ครึ่งหลัง เลสเตอร์เคลียร์บอลเริ่มเกมบ้างครับ แมนยูแต่บอลได้ มูเซล่า ยังเป็นเกมแมนยูนะครับดาวิด มูเซล่าบูโน่ เปิดอืม ยังได้อยู่นะครับการโช โชลากมาเปิด โอซิเพมเข้ามือผู้รักษาประตูเลสเตอร์นะครับ เริ่มมาถูกทางแล้ว อืมโดนตัดบอลไปได้เอาแล้วครับเป็นเกมสวนกลับของเลสเตอร์ อืม เกือบตัดบอลได้ ยังเป็นของเลสเตอร์อยู่ครับ แมนยูบุกมาได้ละ ตัดไม่ได้อืม ยังไม่พ้นนะครับ เลสเตอร์ก็ตัดกลับมาหอ ไม่น่ามีโอกาสยิงกันน้อยครับคือตัดบอลกันไปกันมา ค่อนข้างเร็วครับ เลสเตอร์ทำเกมขึ้นมา อืมล้ำหน้า อืม โอกาสยิงน้อยครับ ส่วนใหญ่อยู่กันตรงกลาง ของน้องเปลี่ยนละ มูเซล่า แรชฟอร์ด ในอีกหนึ่งคน อืม ให้เมาแล้วกัน โอเค ไปต่อนะครับ เลสเตอร์ ของบอลทำเกมขึ้นมา มาอยู่แต่บอลได้ อืม ยังไม่ได้นะครับ โอ้ตัดบอลคืนมาเก่งมากเลยนะครับ เลสเตอร์ นี่ขึ้นไม่ได้ก็จ่ายกลับหลังนะครับ อ่า มาอยู่แต่บอลได้แล้ว โอซิมเฮม ไม่ถึงอีก ยังยังไม่พ้น ซูเล่ เปิด โห เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ โอ้ จ่ายบอลแรง ออกหลังมาเลยนะครับ เลสเตอร์ เป็นลูกเตะจากประตูของแมนยู ต้องคอยกระตุ้นลูกทีมหน่อยนะครับ โอ้โห โอกาสยิงกันน้อยมากครับ อยู่ลูกทุ่ม เวียด โทนโบ ขึ้นไม่ได้ ที่ อ่าแล้วชูเล่ อืม เปิดติดอีก ชูเล่ โอ้ย ยังได้เตะมุมนะครับ โห มาที เข้าประกบสองเลยนะครับ ดาวิดเปิด เทโมมา โอ้โอ้ย โอ้เซมเฮมมง ไม่ดีนะครับ ข้าม เอ่อ ออกหลังมาเลย เกมเลเตอร์บ้าง เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนแม็กควายนะครับ แต่ไม่ใช่แม็กควาย แม็กโทเนนะครับ เป็นเกมของเลสเตอร์ ที่เห็นแวบๆนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ อ่า มาอยู่ตะบันได้ ไมโนเปิดมา เวียดถึงไหมไม่ถึง แล้วอ๋อบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มมันอยู่ ดาวิดทูมาไมโน ไมโนลากมาเปิด โอซิมเฮมกลับมา ดาวิดเปิด กานาโชวอลเล่โอ้โหติด ยังมาลากมา เปิด เข้ามือผู้รักษาประตูอย่างเงี้ย เลสเตอร์โอ้โหบุกขึ้นมา กาโชเก็บมาได้ เปิดมาก็ยังติดทางเลสเตอร์ครับ อ๋อเห็นแล้วแม็กโทเน่ โอ้โหจนได้ โอ้ยจนได้ มาแม็กโทมิเน่ ราก้า โอ้โห จนได้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว บุก โอ้ โคเบลเรา เกมนี้โคเบลตกต่ำแล้ว หกจุดสาม เลเซอร์ก็พยายามครองบอลเลยนะครับ อยู่ลูกทุ่ม ดาวิดเปิดมา ยังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับ ดาวิดเปิดเตะมุม โทนี่โบครับมงตีเสมอให้แมนยู เป็นสองสองนะครับ โอ้โห ขึ้นสูงคนเดียวเลยนะครับ อ่าโมเมนตัมมาแล้ว วิ่ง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 หน่อย เลสเตอร์ทำเกมขึ้นมา โอ้ยต้องช่วยกันสกัดนะครับ อย่าให้ไปถึงโก ถ้าช่วงนี้ตรงอาจจะเป็นตรงได้นะครับ มีเวลาอีกห้านาทีนะครับ ยังเป็นลูกทุ่มของเลสเตอร์ อืมเข้ามือโคเบล โคเบลเปิดยาวขึ้นมา อืมไม่ถึงแรดฟอร์ด โดนตัดมาได้นะครับเลสเตอร์ เวเดกาด โอ้ยเปิดทางขวาโล่งเชียว โอ้โหจนได้ตรงเป็นตรงจริงๆนะครับ เช็ค วี อาร์ ตามหน้าอาจารย์ ตามหน้าอาจารย์ โอ้เป็นประตู โอ้ โอ้ยยังได้เตะมุมนะครับแมนยู อ่ะสู้หน่อย จะลุ้นทุกเกมเลยใช่ไหมเนี่ย เวียดเปิดมา เอาวิ่งเก็บซิวิ่ง โอ้ยอีกสองนาที อีกหนึ่งนาทีไม่ทันละ โอ้ แมนยูแพ้จนได้นะครับ อืม ผู้รักษาประตู โคเบลฟอร์มตกมากๆเลยครับ แมนยูแพ้ไปจนได้นะครับแพ้เลสเตอร์ไป สามสอง นะครับ โอ้